สวัสดีครับพี่น้องครับมาหอดเลี้ยวครับมาหอดงาน อาจารย์เปียกนี่อาจารย์เปียกครับโอ้ลืมมาส่วงให้ตัวละพอพอเอาของผมไหมเนาะ
เขียนชื่อบ้าน
บ่บ่เขียนดอกเอาบ่เขียนดอกเนาะอาจารย์เนาะกินด้านน้ำ นะครับผมครับผม เอามือมือไหนก็เพิ่นเพิ่นสิเก็บกระดูก
เก็บกระดูกบ่ายสามครับ
บ่ายสาม
แต่ว่ามื้ออื่นสิเป็นมื้ออ่าเพิ่นเอิ้นหยังก็หงายพระเข้ามื้อที่
อ๋อมืองานพระเขาเฮ็ดบุญเลยตัวสั่น
เฮ็ดบุญเลยครับมื้ออื่นครับมื้อนี้คือว่าเตรียมเตรียมมื้อนี้ไว้แม่
อ๋อนี่บ่เก็บดูกแล้วก็งายพระเขามืออื่นก็คือเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นเลยเนาะ
แม่นครับ
เออเอาเอาเอา
ครับผมครับคุณหลายๆ
โอเคครับผม คุณครับ เพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดบุญเลยว่าซั่นเพิ่นว่านั่น นะครับ จันบูดจันใจจันสุทินนะครับมาซอยงาน จันเปียกมาเนี่ยจันไพจิตร พออาทิตย์สลับเบาอีกคือนั่นมาเลย
กำลังมาก
กำลังมานำคน ผู้เราผู้โถร่างในเพิ่นก็กำลังเฮ็ด ตกแต่งของ ตามประเหตุข้องตามประเพณีนะครับพี่น้องครับ เรากำลังเฮ็ด ทางบนก็สิเป็นแผนกแม่ครัว ครับทางบนก็สิเป็นแม่ครัวพ่อครัวเพิ่นนะครับทางบน อันนี้ก็จะทำตามประเพณีนะครับว่าเพิ่นสิ เฮ็ดบุญให้ เลยได้ยินว่าเพิ่น สิลงเก็บดูก บ่ายสามมาสั่นเพิ่นว่านะครับตามเหตุตามประเพณีล่ะพี่น้องนะครับ โอ้ ไปแต่เสียบแต่เนาะเนี่ยมาหูตีมกันแบบนี้เนาะยำยังเนาะนี่เนาะ
ผมมักลาบหมูมักจะบักลิ้นฟ้าครับ
มักลิ้นฟ้าโอ้ ลาบงัวหรือลาบหมูนี่
ลาบหมูครับ
โอ้ลาบหมูลาบหมูเอาเอาเอายาวยาวสันตัว กินข้าวกินข้าวตูดกันมาพ่ออาทิตย์อาทิตย์
ใกล้ๆนี่แหละครับ
ตูดกันมาตูดกันมา กินข้าวพ่อกินข้าวสวัสดีครับ
หมูในเปียกนี่นะครับ
ครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพ่อ ทีมงานหมอลำเพิ่น เอออีพอแล้วว่า บ่เคยเห็นหน้าซะได้อีพอแล้วว่า
บ่เคยเราคนละบ้านกัน
คนละบ้านเลยพ่อ <laughs> ผู้นี้มาแต่กาฬสินธุ์ผู้นี้มาแต่อุบลผู้หนึงมาแต่ ผู้น่ะชัยภูมิผู้น่ะ พ่อจะบวชแล้วมาแต่ชัยภูมิผู้น่ะ
ธรรมดาเราก็ต้องไป
ฮะ
สำเนียงดอก
สำเนียงกับมันหัวน้ำแน่ตัวเนาะให้พี่น้องหัว
สำเนียงคนละสำเนียง
ชัยภูมิ
มาจากไส
เออบ่คือพ่อใหญ่ใจเลยมาจากโนนสมบูรณ์เนี่ยพ่อใหญ่ใจใกล้ๆโนนสมบูรณ์
มาโลดตะคุณ
เออ
มาจะปังน่ะ
เออ มาแต่ปังพุ่นน่ะมาค่อยปังอ่ะ
มาแต่ปังมาแต่ใส่เด้
เออ เอามันสะปัง เออเอามันสะบ่น่ะแม่
คันนั้นใส่ว่าไปยังไปไปยังไปสั่งเลยวะ
ไปไปใส่
ไปสั่ง
ไปสังนะมันผู้ไทยโอ้ย
ยังมาสำเนียง
มันผู้ไทยเด้อนั่น ไปสัง
เออไปสั่ง
เออ
ไปพี่สัง
แต่บ้านบ้านผมบ่มันไปสังในผู้ไทยบ้านผมกุหลานเด้
ไปยัง
ไปซื้อ
ผมไม่ว่าไปยังนะธรรมดาครับ
ไปซื้อ เออไปซื้อมาในบ้านข่อยสิเป็นจังซั่นในผู้ไทบ้านข่อยนี่
ไปซื้อหมา
ไปซื้อมา
เจนึกว่า
ไปไสมาน่ะนะ
นึกว่าไปซื้อมา
<laughs> ไปสิเลย นี่เบิด ผู้ไทมันก็เออผู้ไทมันก็โกงผู้ไทมันเขียวสิเว้าบ่คือกัน
ไปที่เหลือ บ้านผมเว้าค่อยฟังยากทางบ้านผม
อันนี้บ้านพ่ออาทิตย์นี่ถ้ากาฬสินธุ์นี่ผู้ไทอีกอย่างหนึ่งเด้
กาฬสินธุ์นะ
เออหันตัวคนยางมามาแต่สายรถ
เออ
แมน
ฟังยากเลย
ฟังยากฟังยาก
เออฟังยากไว้
ครับประมาณนี้ละ
มาคนละประเภทนี้บ่คือเลย
แม่นแม่น
คือกันกับบ้าน
เอายังไม่มีผู้คือ
ครับมาได้ใส่กันแล้ว
แต่ว่ากันเติมอีกเข้าไปนี่บ่คือหมู่ได้กันเติมอีกเข้าไปนั่น
เด้
มาแต่ไสอีกนี่เป็นตาหุ่นหวยขนาดได้กันมาแต่ไสอีกนี่
เขาเอาเมาเนาะ
<laughs> มานั่งสิมีตัวคำว่ามาแต่ไสอีกนี่คือเป็นตาโอ้ยเหลืออกเหลือใจอะนะ
เป็นแต่มาแต่ไกลก็ดอกกระเดียมัน
อืมเป็นตาหุ่นหวยแม่นได้ยินเนาะมาแต่ไสอีกนี่บ่อยากเข้าไปใกล้โลดนะกันว่ามาแต่ไสอีก
ถ้านครพนมสิว่ามาแต่ปู้เนี่ยมันเขาเอาพูดได้ไกลขนาดนี้
เอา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 กินข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ้านใกล้บ้านอาจารย์นู้นกับนี้อยู่กัน
มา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 ครับมา
โอ้ย
โอ้นี่จะบอกนี่ฟ้าทำมา
ปาดอูแองน้ำผู้ใดเนาะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อุ้ยงามแซ่บก็ยัง เขาแต่เราบ่ขมพ่อ
ใส่ได้จก
ผมเรียกได้
กินน้ำก่อน ซิมน้ำก่อนตัวก่อนกินข้าวกันเลย ปาดตาทินอันกินน้ำก่อนบ่จัน เอาพอเอาทิศเอาพออาทิตย์นะหั่นอูแองน้ำน่ะ
เอาซ้ำซิมนี่ได้ยัง
โอ้ยคันใส่กับไปจะกลับมาไหมกันเนาะจะกลับไงบ่เนาะทีเนี่ยเนาะ
ปาด ลาบไหมคือเป็นตาเสียบแต่ไม่ลาบไหม
ไม่ไป
อยากมีคนซิมเยอะแท้
ลาบเป็นตาเสียบเมี่ยงนะครับพี่น้อง
จิ้มไหล
ใส่ละบ่าวเอกคือจังมาแล้วบ่คั่น บ่าวเอกกับจันเบิดไหม ว่าเป็นรถเพิ่นจอดอยู่นี่ว่าเพิ่นคือๆแต่สนอก
เจ้าปลูกผักน้ำมาเนาะกระหล่ำยังเป็นหัวไหม
นั่นไหมว่าเป็นรถบ่าวเอกบ่แม่นที่จอดอยู่นะพ่อ
เฮ้ยมันไอ้เขาไปเนาะ
แต่ว่าคันมาก็ต้องเห็นไหมต้องเห็นล่ะงานบ่แม่นน้อยๆเนาะ แม่นมาก็ต้องเห็นซะเด้อเดี๋ยวนี้
อาจารย์นั้นไม่ไม่เที่ยว ถูกต้องร้านอาหารดีแล้ว
นั่งใกล้กับติ๊กน้ำสนุกแต่ตักบ่พ่อ
ฮอดแท้ได้เลย
<laughs>
ว่าแม่นลงบ้าน
ทางนี้อีแม่กำลังเฮ็ด กำลังเฮ็ดใบตองกล้วยเฮ็ดหยังเนาะแม่ทางนี้เนาะเฮ็ดขันเนาะแม่
เฮ็ดขันนั่นหมากเบ้งบ่ทันได้ประกอบ
โอ ครับแม่ครับ ครับผม
ก็สิเฮ็ด
คือจังขันบักเบียนขันหยังสิบ่แม่โอ
เออ้ ขันหมากเบงใส่หอพาเพิ่นน่ะใส่หอเฮาทำบุญแจกเขา
ครับ ครับแม่อ๋อ
แล้วก็เฮ็ดใส่วันพระเพิ่นเทศน์
ครับแม่อืมฮีตคองเก่าแก่เนาะประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ
นะครับ เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็
ใส่บูชา
เฮ็ดขันบักเบงเฮ็ดหยังไว้เก็บอันเก็บดูกเนาะแม่เนาะอืม นี่ครับ
ยายยายบอกกัน
สืบสานกันรุ่นต่อรุ่นนะครับพี่น้องครับอีสานบ้านเฮา นะครับสืบสานกันเป็นรุ่นต่อรุ่นตกไปฮอดลูกฮอดเต้าพุ่นสิยังบ่บุวัฒนธรรมเก่าๆนี่ย้านมันจางหายไปอยู่
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้
ครับ
ทำมืดก็บ่นั่นเฮ็ดบ่ได้
จังว่าสมัยต่อไปผมว่าสิมีบ่ซั่นในแนวนี้
จังว่านั่นล่ะ
ลูกเต้าเหล่าอ่อนก็บ่มีผู้ใดอยากศึกษาบ่มีไผอยากเรียนแล้ว
บ่มีผู้ใดสนใจปานใด
มี มีแต่ไปซื้อเอาอยู่ตลาดโลดจังซี่แหม
ซื้อก็เป็นหยังซื้อเขาก็เฮ็ดอ้อเจาะใส่โฟม
มัน ครับ
น้อยๆแน่ๆ
มันเป็นของปลอมนำก็มีเด้แม่เป็นยางเป็นพลาสติกก็มี
นั่นล่ะมันบ่แม่นของแท้
อืม
มันบ่นั่น
นี่ล่ะฮีตคองมันก็เลื่อนจางหายไปตามกาลเวลา
เออ
สิบปียี่
มันเด็กน้อยซุมื้อเขาบ่ได้ใส่ใจ
ครับ สิบปียี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปีฮอดร้อยปีแฮ่งหายไปเลยบัดนี้
มันนั่นสิไปนั่นอีหยังมันมีแต่สนใจสมัยใหม่เนาะ
<laughs> สนใจแต่เคลียร์โทรศัพท์เนาะแม่
เออเคลียร์อย่างเดียวว่าแต่ถ้าหมู่แม่นี่กับผู้คนนั้นเพิ่นก็เคลียร์อยู่ตลอดเด้
<laughs> ครับครับอืม
แต่หมู่แม่บ่เคลียร์ดอก
ครับครับ
บ่มัก
อืม
เคลียร์บ่เป็น
เคลียร์บ่เป็นอีแม่แล้วว่าเอาเอาเอา <laughs> เคลียร์บ่เป็นแล้วว่า
บ่หัดเที่ยอีกต่างหาก
อันนี้ผ้าขาวคุณแม่เฮ็ดจั่งใดเนาะตัวนี้เนาะผ้าขาวนี่
ปลาขาวเฮ็ดทงนี่ล่ะเนี่ย
เฮ็ดธงปล่อย
อ๋อเฮ็ดธง
ปล่อย
เฮ็ดธงไปปล่อยเวลาเฮาอั่นเอาหอเอาหยัง
โอ้ดีดดีดแฮ้วดีดหยังนั่นบ่แม่ มีบ่ดีดแฮ้วคือจั่งบ้านผมมีบ่
ไหนก่อน
จูดอันดีดแฮ้วตุ้งนั่นแหมมีบ่บ่มีบ่
มี
อ๋อ
ดีดฝ่ายบ่ทันได้มี
บ่มีคนละอย่าง
บ่ดีดบ่มีผู้ดีดดีดบ่เป็นแต่ว่าแม่ตีดีดเป็นอยู่
อ๋อ ยามยาม
แม่คนสมัยเก่า
ยามไปเก็บกระดูกนั่นแหมแล้วก็กองกองกันเป็นรูปคนน่ะแหม
แม่น
ก็เอาขี้เถ้าเอาขี้หยังเฮ็ดรูปคนแล้วก็เพิ่น
เฮ็ดลูกคน
เพิ่นก็เฮ็ดแฮ้วโก่งจังซี้แหม
เออนั่นล่ะ
เฮ็ดแฮ้วโก่งมาแล้วเพิ่นก็จูดดงขึ้นสวรรค์แล้วเพิ่นว่าน่ะแหม
นี่แหละเพิ่นสิเอาไปปล่อยอ่ะ
นี่ใส่เฮ็ดใส่
อ๋อผมเคยเห็นอยู่แต่เป็นเด็กน้อยนั่นนะซุมื้อบ้านทางพี่มีบ่ซั่นน่ะ
นี่แหละเพิ่นสิดีดลง
อืมแสดงว่ามีคือกันอยู่เนาะทางอุบลมีทางนี้ก็มีคือกันนะครับ เพราะบ้านบ้านลูกอยู่อุบลนะ
เออนี่แหละเพิ่นสิดีดลงน่ะล่ะ
อ๋อตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ ถามไว้เพื่อเป็นประดับความรู้พี่น้องครับ
จ้า
อันนี้คือธงเนาะบัดนี้เพิ่นก็ไปคล้องใส่อันนั้น ไปจองเสือกลงมาบัดยามเพิ่นก็สิจูดเอาเทียนจูดมันก็ดีดตรง
ผู้เพิ่นไปปล่อยเพิ่นฮู้ดอกเพิ่นนั่นนั่นผู้พอท้ายส่วนมากสิเป็นพอท้ายเพิ่นไปปล่อย
โลด อ๋อ ครับครับ แม่นครับแม่ ส่วนมากสิเป็นพ่อชายเฮ็ดเพิ่นว่าตัวนั้นนะครับอืม
แต่แม่ยิ่งเพิ่นเฮ็ดให้ซื่อ
มียิ่งเฮ็ดให้แล้วก็ไปดีดเอาซะไปใต้
เออพอท้ายเพิ่นสิ
ครับ
ไปดีดลงขึ้นซะละ
ไปปล่อยไปเฮ็ดเอง
ครับแม่ครับเอาเอาเอา ไปเดี๋ยวลูกไปกินข้าวก็เด้อบัดนี้เด้อนะครับขอบคุณคุณแม่ทั้งสองนะครับนี่นะครับอีพ่อนำเนาะพ่อเนาะกินข้าวแล้วพ่อปะ
ครับครับครับ
ไปข้าวนำกันเนาะ แนวดีดดงเพิ่นว่า กินข้าวแล้วบ่อาจารย์เปียก ห้วยมากินนำกันซะก่อนเด้อให้มันมีเหือมีแห้งก่อนเด้อ ให้มันมีเหือมีแห้งก่อน ถ้าเป็นบุญเป็นงานเนี่ยมันบ่ค่อยได้กินข้าวเด้ผมคือกันอยู่บ้านแห้งจนเมื่อยท้องเอาซื่อๆกินก็กินบ่ได้ กินก็กินบ่แซ่บนั่นเด้มาแล้วรัตนะ มามารัตนะมา เออรัตนบุรีรัมย์ อ้าวพี่น้องครับ มาฮอดแล้วบ่าวเอกคันบ่าวเอกมาฮอดแล้วก็สิจบคลิปได้บัดนี้ไปได้บัดนี้ เออถ้าจะมาปิดคลิปให้ก็สิพอแล้ว อืมสิกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเพราะอาทิตย์ขึ้นต่อแล้วบัดนี้พูดน่ะกำลังขึ้นทางแล้วอ้าว <laughs> เอาพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับเออไปแล้วไป
มาทิศแค่นี้นะ
เออมามาฮอดแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบายแล้วนี่เนาะ
ตอนนี้ต้นเจะคล้าของแต่คอยบัด
อืมแล้วแต่เลยไปบอกให้มานับคน <laughs> เอากินข้าวกันพี่น้องครับบัดนี้สบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับมาซอยงานพ่อเฒ่าจานเปียกเพิ่นได้เสียตัวนะครับพี่น้องแล้วก็สิเก็บ
เสียตัว
เสียตัวเสียตัว ก็สิได้เก็บกระดูก เจ้าสิเอิ้นจังได๋ซั่นน่ะ
นี่คือ
สูญเสีย
โอ้ยเพิ่นเสียตัวผู้เฒ่าเสียตัวอยู่บ้านเอิ้นจังซั่นเออ
งานเจ้าของงาน
เข้าใจง่ายๆอะนะ
เสียตัวกันไม่แห้งเลย
วายบ่แม่น อืมบ่ไปตัวที่ไปที่เนาะอันนี้ก็ดี ผู้เฒ่าเพิ่นอันได้เสียตัวแล้วเด้อมาบ้านเด้อจังซี่ให้เพิ่นโทรหานะเสียแล้วเด้อเสียแล้วเด้อจังซี่นะนั่นนะความหมายง่ายๆนะ
บุญ
เออแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเก็บดูกแล้วก็สิเฮ็ดบุญนำเลย นะครับผมอ้าวโอเคพี่น้องครับจบคลิประบัดนี่ผู้เฒ่ามาหลายแล้วจวดจวดจวด ซอยกันผลไม้ผลมือทั้งบ้านเพิ่นนะครับ